มาเดี๋ยวเราจะพามาวิเคราะห์ปัญหาผิวหน้าของน้องนะคะ อันนี้ก็คือปัญหาที่น้องเป็นก่อนที่น้องจะเทสตัวคีล่าสูตรปรับปรุงสูตรพัฒนาตัวล่าสุดนี้นะคะ บริเวณนะคะ ส่วนใหญ่ที่น้องเป็นเนาะก็คือจะเป็นบริเวณตรงนี้นะคะ ก็คือบริเวณจมูกนะคะ แล้วก็ตรงหน้าแก้มตรงนี้นะคะ บริเวณนี้มันคือจุดที่เป็นสิวอักเสบนะคะ ขนาดใหญ่ แล้วก็มีสิวหัวแดงด้วยนะคะ บริเวณผิวรอบๆเนี่ยเป็นสิวที่ดูมีการระคายเคือง มีการอักเสบ ให้สังเกตดูนะคะ บริเวณรอบๆตัวสิวนะ บริเวณเนี้ยมันจะมีอาการสีแดงพวกนี้นะคะ มันบ่งบอกให้เห็นว่าผิวบริเวณนั้นนะมันกำลังเกิดการอักเสบอยู่อ่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะ คือน้องมีความมันบริเวณใบหน้าค่อนข้างจะเยอะนะคะ ให้สังเกตดูคนที่มีปัญหาหน้ามันส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นสิวง่ายมากๆ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ผิวของน้องเนี่ยขาดสมดุล พอเราขาดสมดุลนะคะทำความเข้าใจง่ายๆก็คือผิวเรามันอ่อนแอเนาะมันไม่แข็งแรง เวลามันไม่แข็งแรงเนี่ย เวลามันเจอสภาพมลพิษหรือว่าทำอะไรนิดนึงนะคะ หรือแม้กระทั่งการนอนดึกเนี่ยมันจะขึ้นง่ายมากๆ อันนี้ก็คือลักษณะของสิวของผิวที่ขาดสมดุล แล้วก็ผิวที่ค่อนข้างที่จะอ่อนแอ อ่ะแล้วเรามาดูภาพนี้กันนะคะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพที่น้องเนี่ยทดสอบให้ออยนะ มาอยู่ที่ประมาณ ห้า วันนะคะ ห้า วัน ให้สังเกตดูนะ หลายๆจุดของน้องเนี่ยดีขึ้นเยอะมากๆนะคะ ผิวที่จุดที่มันเคยอักเสบ มันเคยบวมแดงนะคะ มันเริ่มที่จะลดลง ผิวของน้องนะคะ ดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ ดูแบบมีน้ำมีนวลเนาะ ดูมีเงา ดูแบบผิวสมดุลดีขึ้น อ่ะ ก็คือผิวเริ่มที่จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้ว แต่ยังคงมีอาการอักเสบของสิวอยู่นะคะ คือตรงบริเวณตรงนี้นะคะ ถ้าเราดูเนี่ยน้องอาจจะมีการบีบนะคะ หรือว่าบางช่วงเนี่ย ช่วงนี้นะคะ ปิดเทอมเนาะ เด็กๆก็จะนอนดึก พอเวลาเรานอนดึกบวกกับเราเป็นคนที่มีผิวที่มันขาดความสมดุลอยู่แล้ว อ่ะ เราก็จะเป็นสิวง่ายมากๆ อย่างที่บอกตลอดคือการนอนเป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ พยายามแบบปรับการนอนของตัวเองเนาะ เอ่อ ออกกำลังกาย หรือว่าบางคนเนี่ยถ้าเป็นสิวฮอร์โมนเนาะ พยายามควบคุมฮอร์โมนในร่างกายของเราให้ดีนะคะ อย่างเคสน้องเนี่ยก็คือนอนดึกเลย เพราะว่าแบบปิดเทอมก็คือจะนอนดึกมาก ห้าทุ่มหกทุ่มส่งรูปอัปเดตมาให้คือแบบดึกมาก แล้วเขาก็จะแบบเป็นสิวแบบเป็นๆหายๆแต่ว่ามันจะไม่ได้ขึ้นเยอะเหมือนก่อนที่เขาจะใช้ เราจะมาวิเคราะห์ทีละจุดกันนะคะ สิวอักเสบเนี่ยก็คือลดลง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นับจาก day one ที่น้องใช้นะคะ แล้วก็ไอ้ตัวสิวเกิดใหม่เนี่ยก็คือยังไม่พบนะคะ แล้วก็รอยแดงจางลงอย่างต่อเนื่องนะคะ สังเกตดูบริเวณหน้าแก้มแล้วก็คางนะคะ รอยแดงจางลงเยอะมากนะคะ แล้วก็ความมันนะคะ ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยอ่าแล้วก็ผิวโดยรวมตอนนี้นะคะ ผิวดูสุขภาพดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ไม่มีอาการแสบรอกบริเวณผิว แปลว่าคีล่าตัวนี้สูตรนี้นะคะ ไม่ทำร้ายผิว เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มีปัญหาสิวนะ ให้สังเกตดูพฤติกรรมของตัวเราเองด้วยนะคะ คือในช่วงช่วงหนึ่งอะคนเรามันจะมีบางทีอย่างเช่นอะช่วงนี้อะสิวขึ้น ช่วงนี้สิวไม่ขึ้น ช่วงนี้หน้าดำ ช่วงนี้หน้าคล้ำอะไรมันก็มีหลายๆอย่างเนาะ ให้เราลองสังเกตพฤติกรรมในช่วงช่วงนั้นนะว่าเราแบบใช้ชีวิตแบบไหน เราทำพฤติกรรมแบบไหนนะคะ อย่างเช่นตัวโอ ก็คือถ้าช่วงไหนนอนดึกก็จะมีขึ้นแล้วสัก หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นสิวแบบว่าเม็ดเล็กๆนะคะ ไม่ใช่สิวอักเสบแบบใหญ่ๆ หรือว่าน่ากลัวเหมือนเดิมที่เขาเคยเป็นนะ ถือว่าตัวนี้นะคะจะตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่มีปัญหาสิวอักเสบนะคะ ก็จะแห้งยุบไวมาก ส่วนคนที่มีสิวอุดตันนะคะ ตัวนี้จะลดการดันสิวลงไปเยอะมากนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย เอ่อ เราใส่ตัวดันสิวเข้าไปเนี่ยมันอาจจะเกิดการที่แบบดันสิวมากเกินไปในช่วงแรกของคนที่มีปัญหาสิวอุดตันเยอะ เราก็เลยสูตรนี้นะคะ มันจะเป็นสูตรสำหรับลดสิวอักเสบ ลด เอ่อ ปัญหาของคนที่แบบเป็นสิวปกติทั่วไปอะ แต่ถ้าสิวอุดตันนะคะ ก็จะต้องรออีกสูตรหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าอุดตันมันจะเกิดการดันสิวแน่นอนนะคะ สองถึงหก สัปดาห์ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะดีขึ้น แต่ว่ามันจะดีมากนะ เพราะว่ามันจะเป็นการถอนรากถอนโคนอะ เหมือนถอน เอ่อ ลดสิวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของเราอะออกนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนแก้ปัญหาสิวแบบซอฟต์ๆลงมานิดนึงนะคะ ก็ใครที่มีปัญหาแบบน้องนะคะ ก็รอติดตามคีร่าในสูตรนี้กันด้วยนะคะ